พูดถึงชื่อวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยนะครับ หลายคนก็คงนึกถึงภาพของมหาเศรษฐีนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จที่สุดในโลกคนหนึ่ง แต่รู้ไหมครับว่าภูมิปัญญาของเขาน่ะมันลึกซึ้งกว่าแค่เรื่องเงินเงินทองทองเยอะเลย วันนี้เราจะมาลองกลั่นปรัชญาหลักๆ ของเขาดูครับ เพื่อหาแนวทางสู่ความสำเร็จและชีวิตที่ดีขึ้นกัน
เอาละครับ ลองจินตนาการตามกันดูนะ ถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้นั่งคุยกับวอร์เรน บัฟเฟตต์ตัวเป็นๆเลย แค่ สิบ นาทีเท่านั้น จะถามอะไรเขาดี อืม น่าคิดนะครับ คำถามง่ายๆ แบบนี้เนี่ยแหละครับ ที่เป็นเหมือนกุญแจดอกสำคัญ ที่จะพาเราไปเจาะลึกถึงแก่นความคิด ที่ทำให้คนคนหนึ่งกลายเป็นตำนานได้
และพอพูดถึงเคล็ดลับความสำเร็จของเขาเนี่ย หลายคนก็คงคิดว่าต้องเป็นเรื่องหุ้น เรื่องเงินแน่ๆเลยใช่ไหมครับ แต่ส่วนแรกที่เราจะมาดูกันเนี่ยคือการลงทุนในสิ่งที่สำคัญที่สุด ซึ่งอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราคิดกันก็ได้ครับ เพราะว่ารากฐานความสำเร็จทั้งหมดของบัฟเฟตต์เนี่ยมันไม่ได้เริ่มที่เงินเลยครับ แต่เริ่มที่การลงทุนในตัวเองต่างหาก
ซึ่งมันก็สรุปออกมาได้เป็น สาม เคล็ดลับหลัก ๆ ที่เป็นเหมือนหัวใจในปรัชญาของเขาเลยครับ ข้อแรกเลยนะ ลงทุนในตัวเอง ข้อ สอง ดูแลร่างกายและจิตใจให้ดีที่สุด และข้อ สาม คือการเลือกล้อมรอบตัวเองด้วยคนเก่งๆ คนที่ดีกว่าเรา ฟังดูอาจจะเรียบง่ายนะครับ แต่เชื่อเถอะว่าแต่ละข้อนี่ทรงพลังแบบไม่น่าเชื่อเลยล่ะครับ เรามาเจาะลึกข้อแรกกันหน่อยดีกว่าครับ เรื่องการลงทุนในตัวเองเนี่ย บัฟเฟตต์เคยบอกไว้เลยนะว่า แค่การพัฒนาทักษะการสื่อสาร ไม่ว่าจะพูดหรือเขียนเนี่ย มันสามารถเพิ่มมูลค่าในตัวเราได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เขาเปรียบเทียบได้เห็นภาพมากเลยครับว่า ถ้าเรามีความคิดดีๆ แต่สื่อสารออกไปไม่ได้ มันก็ไม่ต่างอะไรกับการไปแอบกระพริบตาให้สาวในที่มืดๆอะครับ คือเราอะรู้ว่าเราทำอะไรอยู่ แต่คนอื่นเขาไม่เห็นด้วย ผลลัพธ์มันก็คงนะไม่ work เท่าไหร่ และที่สำคัญที่สุดคือ ทักษะพวกนี้พอเรามีแล้วนะครับ มันจะติดตัวเราไปตลอดชีวิต ไม่มีใครขโมยไปได้เลย ส่วนเคล็ดลับข้อที่ สอง เรื่องการดูแลร่างกายและจิตใจ บัฟเฟตต์มีคำเปรียบเทียบที่ผมว่ามันสุดยอดมากเลย เขาบอกให้ลองคิดดูสิว่า เรามีร่างกายกับจิตใจอยู่แค่อย่างละหนึ่งเดียวเท่านั้นนะ มันเหมือนกับว่าเราได้รถยนต์มาหนึ่งคัน เป็นคันแรกและคันสุดท้ายในชีวิตนี้เลย ถ้าเป็นแบบนั้นจริง ๆ เราก็คงจะดูแลรักษามันอย่างดีที่สุดเลยใช่ไหมครับ ร่างกายเราก็เหมือนกันนั่นแหละครับ สิ่งที่เราทำกับมันในวันนี้ ไม่ว่าจะกินอะไร ออกกำลังกายไหม อ่านหนังสือหรือเปล่า ทั้งหมดนี้แหละครับ ที่จะเป็นตัวกำหนดเลยว่า ร่างกายและจิตใจของเราจะทำงานได้ดีแค่ไหนในอีก สิบ ยี่สิบ หรือ สามสิบ ปีข้างหน้า เอาละครับ พอเราวางรากฐานเรื่องส่วนตัวกันไปแล้ว คราวนี้เรามาเข้าเรื่องที่ทำให้ชื่อของวอร์เรน บัฟเฟตต์โด่งดังไปทั่วโลกกันบ้างดีกว่า นั่นก็คือเรื่องการลงทุน ซึ่งจะว่าไปแล้วนะครับ มันก็เหมือนเป็นส่วนต่อขยายมาจากปรัชญาชีวิตของเขานั่นเองล่ะครับ ไม่ได้แยกจากกันเลย กฎเหล็กข้อแรกของเขาเลยก็คือ อย่าปล่อยให้เงินมันขี้เกียจครับ ใช่ครับ ฟังไม่ผิดเงินขี้เกียจ บัฟเฟตต์มองว่าการเก็บเงินสดไว้เฉยๆเนี่ยเป็นการลงทุนที่แย่มากๆเลย เพราะอะไร เพราะค่าของมันจะลดลงเรื่อยๆ ทุกวันจากเงินเฟ้อไงครับ เขาเลยเชื่อว่าเราต้องเอาเงินไปทำงาน ทำงานให้หนักด้วยนะ โดยการเอาไปใส่ไว้ในธุรกิจดีๆ ที่มันสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มขึ้นได้เรื่อยๆ และนี่ก็มาถึงอีกหนึ่งแนวคิดที่โด่งดังมากๆของเขาเลยครับ นั่นคือหลักการ snowball หรือว่าก้อนหิมะ บัฟเฟตต์เปรียบเทียบการสร้างความมั่งคั่งว่า มันก็เหมือนกับการปั้นก้อนหิมะเล็กๆ แล้วก็ปล่อยให้มันกลิ้งลงมาจากเนินเขาที่มันยาวมากๆ ยิ่งเนินมันยาวเท่าไหร่ หรือก็คือยิ่งเรามีเวลาให้มันกลิ้งนานเท่าไหร่ ก้อนหิมะมันก็จะยิ่งใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นแบบมหาศาลเลยครับ ซึ่งนี่ก็คือพลังของดอกเบี้ยทบต้นนั่นเองครับ โดยมีเวลาเป็นส่วนผสมที่สำคัญที่สุดเลย อ่า เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ สมมุติว่าเราเริ่มต้นด้วยเงินก้อนหนึ่ง ไม่ต้องเยอะมาก เอาสัก หมื่น ดอลลาร์ ก็ประมาณ สามแสน กว่าบาทไทย แล้วเราก็ปล่อยให้เงินก้อนเนี้ย มันทำงานของมันไป ผ่านหลักการ snowball นี่แหละ ให้เวลามันสัก ห้าสิบ ปี ด้วยผลตอบแทนเฉลี่ยสัก สิบสองเปอร์เซ็นต์ต่อปี รู้ไหมครับว่าเงิน สามแสน กว่าบาทตอนแรกเนี่ย มันจะกลายเป็นเท่าไหร่คำตอบคือกว่าสองล้านห้าแสนดอลลาร์สหรัฐเลยนะครับ เนี่ยแหละค่ะพลังของการเริ่มต้นเร็ว และให้เวลามันทำงานอย่างเต็มที่
ประเด็นต่อมานี้ก็สำคัญมาก ๆ เลยครับ คือเราไม่จำเป็นต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญในทุกๆ เรื่อง ไม่ต้องรู้ทุกอย่างบนโลกใบนี้วอร์เรน บัฟเฟตต์ย้ำเสมอเลยว่า ให้ลงทุนเฉพาะในสิ่งที่เราเข้าใจและรู้จักมันดีเท่านั้น หรือที่เขาเรียกว่า Circle of Competence วงกลมแห่งความสามารถของเราเอง ขนาดตัวเขาเองยังยอมรับเลยนะคะว่า เคยพลาดโอกาสทองในการลงทุนในบริษัทเทคอย่าง Google หรือ Amazon ในช่วงแรก ๆ ก็เพราะเขามองว่ามันอยู่นอกวงความเข้าใจของเขานั่นแหละครับ คือถ้าไม่เข้าใจก็ไม่ยุ่งเลย
ซึ่งทั้งหมดนี่ก็นำมาสู่หัวใจในกลยุทธ์ของเขาเลยครับ มันเรียบง่ายมาก นั่นคือ ซื้อบริษัทที่ยอดเยี่ยมในราคาที่ยุติธรรม สังเกตนะครับว่าเขาใช้คำว่า ซื้อบริษัท สิ่งที่ต้องโฟกัสเป็นอันดับแรกเลย คือพื้นฐานของธุรกิจนั้นๆ มันทำอะไร มันดีจริงไหม ไม่ใช่ไปจ้องราคาหุ้นที่มันวิ่งขึ้นวิ่งลงรายวัน เพราะการซื้อหุ้นในมุมมองของบัฟเฟตต์ก็คือการเข้าไปเป็นเจ้าของส่วนหนึ่งของธุรกิจนั้นจริง ๆ เอาล่ะครับ และประเด็นต่อไปนี้คือความแตกต่างที่สำคัญมาก ๆ ในวิธีคิดของบัฟเฟตต์เลยนะครับ ซึ่งถ้าเข้าใจตรงนี้จะเข้าใจแนวทางการลงทุนของเขาทั้งหมดเลย
ในมุมมองของบัฟเฟตต์คำว่านักลงทุนหรือ investor เนี่ยนะครับ คือคนที่เอาเงินไปลงในสินทรัพย์ที่มันสร้างผลผลิตได้ ลองนึกภาพตามนะครับ อย่างเช่น ฟาร์มที่ปลูกพืชผลได้ หรือธุรกิจที่ผลิตสินค้าออกมาขาย คือเราคาดหวังผลกำไรจากการเติบโตและผลผลิตที่ตัวสินทรัพย์นั้นๆ มันสร้างขึ้นมาเอง
ความแตกต่างมันจะชัดเจนขึ้นมากเลยครับ ถ้าเราลองเทียบระหว่างสินทรัพย์ที่สร้างผลผลิตได้ กับสินทรัพย์ที่ไม่มีผลผลิตดู อย่างที่บอกไปครับ ฟาร์มมันผลิตพืชผลได้ โคคาโคล่าผลิตเครื่องดื่มออกมาขายได้ แต่ทองคำล่ะครับ หรือบิตคอยน์พวกนี้มันไม่ได้ผลิตอะไรออกมาเลยนะ มูลค่าของมันขึ้นอยู่กับอย่างเดียวเลย คือความหวังว่าในอนาคตจะมีคนอื่นมายอมจ่ายในราคาที่สูงกว่าที่เราซื้อมา แค่นั้นเลยครับ แล้วไอ้แนวคิดการเก็งกำไรในของที่มันไม่ได้สร้างผลผลิตอะไรเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะครับ ย้อนกลับไปในศตวรรษที่ สิบเจ็ด เนี่ย เคยมีวิกฤตที่เรียกว่าทิวลิปเมเนียมาแล้ว คือคนในยุคนั้นยอมแลกบ้าน แลกที่ดิน แลกทรัพย์สมบัติทั้งหมด เพื่อซื้อหัวดอกทิวลิปแค่หัวเดียว ทำไมล่ะ ก็เพราะหวังว่าเดี๋ยวจะมีคนมาซื้อต่อไปในราคาที่สูงขึ้นไปอีก ซึ่งสุดท้ายเป็นไงครับ ฟองสบู่ก็แตกไม่เหลืออะไรเลย พอพูดเรื่องเงินเงินทองทองกันมาเยอะแล้วนะครับ คราวนี้เราจะยกระดับการพูดคุยของเราไปสู่ความเข้าใจที่มันลึกซึ้งกว่านั้น เป็นเรื่องเชิงปรัชญามากขึ้น เกี่ยวกับความหมายของชีวิตที่ประสบความสำเร็จอย่างแท้จริงครับ ในมุมมองของบัฟเฟตต์เนี่ยมันมีความแตกต่างที่ชัดเจนมากเลยนะครับ ระหว่างคำว่ารวยหรือ rich กับคำว่ามั่งคั่งหรือ wealthy คือความรวยเนี่ยมันวัดกันง่ายๆเลยครับ วัดกันที่ตัวเงิน วัดกันที่ทรัพย์สินสุทธิ แต่ความมั่งคั่งที่แท้จริงเนี่ยมันวัดกันที่ความเป็นอยู่ที่ดี อิสรภาพในการใช้เวลาของเรา และที่สำคัญคือคุณภาพของความสัมพันธ์ที่เรามีกับคนรอบข้างครับ และเนี่ยจะเป็นมาตรวัดความสำเร็จที่สำคัญที่สุดในชีวิตของบัฟเฟตต์เลยก็ว่าได้ครับ เขาเคยบอกไว้ว่า เมื่อคุณอายุเท่าผมแล้วเนี่ยนะ คุณจะวัดความสำเร็จในชีวิตได้จากจำนวนของคนที่คุณอยากให้เขารักคุณ และพวกเขาก็รักคุณตอบจริง ๆ เห็นไหมครับ มันไม่เกี่ยวกับเรื่องเงินเลยแม้แต่นิดเดียว ถ้าจะให้สรุปนะครับ องค์ประกอบของความมั่งคั่งที่แท้จริงในแบบของบัฟเฟตต์มันก็คือสิ่งเหล่านี้ครับ หนึ่ง. คือการได้ตื่นมาทำงานที่เรารัก สอง. คือการได้ทำงานร่วมกับคนที่เราชอบ สาม. คือการมีอำนาจควบคุมตารางเวลาของตัวเองได้ และสุดท้าย การเป็นที่รักของคนที่เราแคร์และห่วงใย
หลังจากที่เราได้ฟังมุมมองของหนึ่งในบุคคลที่ประสบความสำเร็จที่สุดในโลกกันไปแล้ว มันก็มีคำถามสุดท้าย ที่น่าจะทิ้งท้ายให้เรากลับไปขบคิดกันดูนะครับว่า แล้วสำหรับตัวเราเองล่ะ อะไรคือความหมายที่แท้จริงของคำว่า ความมั่งคั่ง